พี่เล่ช่วยบอกขั้นตอนการปลูกเมล็ดโชคเก้าชั้นตั้งแต่แรกจนจบให้หน่อยทำยังไง โอเคครับวันนี้พี่เล่จะมาทำให้ดูเลยนี่เลยเริ่มจากฝักนี้เลยครับเห็นไหมเพื่อนๆสังเกตแรกๆเนี่ยเมล็ดเขายังไม่ได้บวมขนาดนี้โอ้โหตอนนี้ใช้ได้เลยมาไปลุยกันเลยนี่เลยครับ เริ่มจากการเตรียมเครื่องปลูกเลยพี่เลให้นิยามเครื่องปลูก ที่เห็นอยู่ณตอนนี้คือตามมีตามเกิดนะครับ <laughs> ทำไมต้องตามมีตามเกิดเอาวัสดุที่ง่ายครับที่เพื่อนๆเห็นนี่คือพีทมอสนะฮะหรือจะใช้เป็นมูลไส้เดือนแทนก็ได้หรือถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับจบง่ายนะแต่แค่อันนี้พี่เลมันเหลือไง มันมีไงนี่ครับพีทมอสที่เราไปหาซื้อตามห้างนะครับใน เคาน์เตอร์หรือจุดหรือมุมที่เขาขาย เกี่ยวกับ วัสดุทางการเกษตรนะครับแต่ที่สำคัญจะต้องมีหลักๆเลยมันเป็นเรื่องของ ขุยมะพร้าวครับ ถ้าไม่มีขุยใช้มะพร้าวสับเล็กได้ครับ ถ้าไม่มีมะพร้าวสับเล็กใช้สับใหญ่ได้ครับนี่พี่เลหลักๆใช้ อุปกรณ์ที่มีนะครับวัสดุที่มีแต่ที่เห็นขาวๆเมื่อกี้คือพีท คือเพอร์ไลท์นะครับนี่เลยเมล็ดนะครับพี่เลก็ยี่เอาเม็ดในมันมาแล้วก็ชำปลูกแบบนี้ไปเลยนะครับแต่ว่าต้องเตือนเพื่อนๆที่แพ้ด้วยนะครับเพราะ เมล็ดโชคเก้าชั้น มันมี สารระคายเคืองนะฮะหรือง่ายๆคันนั่นแหละครับนี่ก็จิ้มลงไปแบบนี้ครับหลังจากเตรียมเครื่องปลูกแล้ว นี่ครับพี่เลจะมาให้ดูผลงานนะครับนี่ประมาณ 2 อาทิตย์นะฮะ คาดว่านะฮะประมาณนี้เลยประมาณ10 วัน10 วันเขาจะเริ่มแทงหน่อแบบนี้แล้วนะครับเราก็รดน้ำให้ชุ่มสามารถเปิดฝาได้นะครับใช้ฟอกกี้สเปรย์แล้วถ้าเกิดเรา เพาะเมล็ดพันธุ์ที่มันเยอะนี่ครับพี่เลใช้ถาดเลย ใช้ถาดที่เราหาซื้อตามตลาดนัดหรือว่า อุปกรณ์ที่มีนะครับใช้ตะกร้าก็ได้ตะกร้าที่ รูมันถี่ๆนี่ครับ ผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งครับนี่ประมาณนะครับพี่เลใช้ว่าประมาณนะครับประมาณเดือนหนึ่งก็เริ่ม โตและแข็งแรงแล้วพี่เล่ก็ออกจากถุงละ อันนี้ครับ อันนี้ ต้นนี้ก็น่าจะได้ประมาณเข้าเดือนที่2แล้วครับ เข้าเดือนที่2แล้วโอ้โหด่างแบบ สวยงามเลยนะครับ ตอนนี้ก็แค่รดน้ำนะครับพอมีสัก2ใบแล้วพี่เลก็จะแยกเดี่ยวแบบนี้ครับ แล้วกระถางนี้ง่ายมากเห็นไหมครับพี่เลก็ใช้แก้วพลาสติก reuse นะครับเอามาใช้ตัดก้นแล้วก็ใช้เครื่องปลูกที่มันดูดีขึ้นนั่นก็คือเรื่องของมะพร้าวสับเล็กนะครับ จะไม่เหมือนเครื่องปลูกตอนที่เราเพาะนะนี่ครับไซส์นี้เนี่ยโอเคเลยบอกตรงๆ 4-5 เดือนนะครับแต่ปัจจัยการโตของพืชเนี่ย ขึ้นอยู่หลายปัจจัยแสงนะครับความชื้นนะครับเครื่องปลูกการให้น้ำแล้วก็ปุ๋ย ส่วนต้นนี้ 7-8 เดือนครับ นี่นะครับไซส์นี้พี่เลเอามาตั้งเป็นฟอร์มไซส์แม่พันธุ์ถ้าเพื่อนๆอดทนแล้วก็ผ่านขั้นตอนนี้ได้เพื่อนๆก็จะมีแม่พันธุ์เอาไว้ เพาะเมล็ดนี่ครับอายุ1ปีขึ้นไป เนาะก็อยู่ที่วิธีการเลี้ยง ถ้าวันนี้เรา เริ่มจากการดูแลเขาตั้งแต่เมล็ดเราก็ต้องทำใจแต่สำหรับใครมีทุนซื้อไซส์แม่มาตั้งแม่แบบนี้เลยก็ได้นะครับนี่ครับ พี่เลก็ อดทนเหมือนกันเพราะว่าต้นนี้ก็เป็นไซส์ ที่เพาะเมล็ดนะครับแต่ว่าใช้เวลาปีหนึ่งแล้วครับได้ไซส์นี้แล้วก็ให้เมล็ดมาชุดหนึ่งสุดท้ายเลยต้นนี้ครับเป็นต้น บุกเบิกของพี่เลซึ่งอายุได้5ปีแล้วครับ เป็นโชคเก้าชั้นด่างเหลืองนะครับ สู้ๆครับเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆทุกคนสู้ไปด้วยกันปีถึง2ปีรู้เรื่องครับบ๊ายบาย